thank you. เวลคัมแบ็คทูคาร์ไดร์ทูเดย์เวอเรสต์โกอิ่งทูเทคเอเด็บดิฟอินทูเดอะแบรนด์นิวสองพันยี่สิบห้าเชฟโรเลตคอเวเต่คือคาร์แดชเอาไวร์ริปซ์เซนเต็ดอเมริกันเพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์แพชชั่นแอนด์นัลเทคติ่งทูแอน entirely new level this is an จัตนาเทอร์โมเดลยีอาร์อัปเดต this is เชฟโรเลตพร็อพวิง once again that the كو เวเตต์ can stand shoulder to shoulder with the world's finest ซูเปอร์คาร์แอนด์ in some way even surpass them all while remaining a dream car with in reach for many enthusiasts เดอะคอมเบตต์อ no ีสแอนด์ไอคอนที่มีมาตั้งแต่ปี1953และทุกยุคทุกสมัยมีสิ่งใหม่ๆถึงโต๊ะแต่ในปี2025เดอะคอมเบตต์ไม่เพียงแค่คลาสสิกอเมริกันมอเตอร์สปอร์ตค่ะมันตอนนี้มีเครื่องยนต์มาเวลผสมเทคโนโลยีอนาคตกับพลังและความเป็นตัวของคนขับเดอะ2025คอมเบตต์ไล่ขึ้นโชว์ว่ารถคันนี้มีมาตั้งแต่ไหนและที่สำคัญกว่านั้นคือที่มันจะไปในอนาคต เริ่มสตาร์ทวิดเดอร์ดีไซน์แอดเฟิร์สคลาสเดอสองพันยี่สิบห้าคอเวเตลุคไรเอแมชชีนบอลโฟร์เดอะเรสต์แทร็กเดอชาร์บอดดี้ไลน์แอคเรทีฟแอโรดินามิกสแตนแอดโลสเลคโปรไฟล์อิมมีเดียเตอรี่แคทเดอะไอเชฟโรเลตแฮสบริฟฟ์เดอะแอคทีเวททูแม็กซิมายแอร์ฟลูว์รีดูดรักแอนด์อินเคิร์ซดาวฟอสเดอฟรอนต์ฟาเซียแฮสบีนอัปเดตวิดเรดิไซน์เลทไฮไลน์แดทนอตโอลี่ลุคโมเดิร์นบัดอัลโซกีฟเดอะคายเออร์อินทิมิดติ้งพรีเซนต์ออนเดอะ รอบเดอะแบ็กเดอะควอตเอ็กซ์เฮาส์ทิปแอนด์สคาลเทสเรียร์ดิฟฟิวเซอร์ริมายอยู่ด้านดิสอีสเอคาบิลสำหรับซีเรียสเพอร์ฟอร์แมนน์นิววิวดีไซน์โบนิวเพนส์คอลเลอร์แอนด์คาร์บอนไฟเบอร์ทรีมออปชั่นอัลโลโอนเนอร์ทูพสันนไลน์เดอะคอเวเต่โมเดิร์นเอฟเวอร์บัตเดอะคอเวเต่ไม่ใช่แค่ทับเหลวแต่เป็นทับวอทไลน์อันเดอร์เดอะฮูดเดอะสแตนดาร์ดสองพันยี่สิบห้าคอเวเต่สตริงเบรคคอนติเนียร์วิดอินเนชวลลี่แอสเพเรตเต็ดหก ดิสเอนจิ้งดิลิเวอร์อินเครดิบิลแอคเซลเลเรชันวิดซีโร่ทูซิตี้ไมล์แปร์อาจเกิดขึ้นในอันดับ3วินาทีเมื่อพร้อมอุปกรณ์ทั้งสุดขีดความเร็วที่คู่แข่งยุโรปอีกตัวที่มีราคาแพงกว่า3เท่าในเวลาเท่ากันและในทั้ง2006แทร็กฟอร์คคิวส์อยู่ในไลน์อัพ2025 2006ฟีเจอร์ A Flatplane Crane B 8เอ็นจิ้นหนึ่งในเครื่องยนต์ที่ทันสมัยและเร่งความเร็วที่สุดที่ Chevrolet มีมาตลอด producing over 650 horsepower the Z 06 s c r e a m all the way up to a high red line delivering a sound that will make any car lovers heart r a c e this engine is paired with advanced aerodynamics t i c k y performance tire and carbon ceramic b r a k e turning the Corvette into a track monster capable of lap t i m e that embarrass much more expensive c a r but the real revolution is the Corvette E-Ray Chevrolet's first electrified Corvette อิทธ e ิคอมบิเน่เดอร์เฟมิลเลีย V8 พาวเวอร์วิดอิเล็กทริกมอเตอร์คราฟติ้งเอไฮบริดซิสเต็มที่ไม่เพียงเพิ่มประสิทธิภาพแต่ยังเป็นออฟวีลดร้ายคุณภาพดอเรอินสแตนท็อกฟรอมเดอร์อิเล็กทริกมอเตอร์ลอนเชสเดอร์อิเรวิดบูทเทิลแอคเซเลเรชันวายเดอร์ V8 จัดให้คลาสสิกรัมเบิ้ลซาวทรักเดอร์อิเรชัลโอสเดอร์คอเวเตอิสพรีดี้ฟอร์เดอร์ฟิวเจอร์เอ็มบรัสซิ่งอิเล็กตริฟิเคชันวิดเอ้าท์โรสซิ่งอิทโซ่ประสิทธิภาพ DSN ส The 2025 Corvette Lineup b e n e f i t from one of the most advanced chassis and suspension s e t u p available in any car today. Magnetic ride control and adaptive suspension system that constantly adjusts to the road in real time, ensure that the Corvette feels just as comfortable on a long drive as it does on a racetrack. The steering is sharp, precise, and confident, inspiring whether you're carving c o r n e r on a mountain road or cruising on the highway. The Corvette d e l i v e r a driving experience that feels special every time you get behind the wheel. Inside, the Corvette c o n t i n u e to impress. Step into the cabin and y o u greeted with a driver-focused cockpit that feels more like a fighter jet than a traditional s p o r t car. The m a t e r i a l are top-notch, with leather, alcantara, aluminum, and even carbon fiber finishes available. The digital instrument cluster is fully customizable. giving you e v e r y t h i n i f r o m t r t d i t i t n a l g e t t o detail พอ performance data. The central infotainment screen is sharp and responsive, featuring the latest software with seamless smartphone connectivity, wireless Apple CarPlay and Android Auto, and an u p g r a d e premium audio system that m a k e every drive an d experience. Chevrolet has enforgeten comfort and convenience. The 2025 Corvette o f f e r heated and ventilated seats, wireless charging, and improved climate control. For those who want to use The Corvette every day, The car includes advanced driver assistance system like adaptive cruise control, blind spot monitoring, lane keep assist, and even a surround view camera to make parking easier. t h i s f e a t u r e make s the Corvette practical enough for daily use while still being a car that can dominate a race track on the weekend. Technology also p l a y a h a k e role in performance. The Corvette onboard computer a l l o w you to track lap time. Monitor G-Force s and even r r e o r r y y u u r r r v v n n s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  o o n with a built-in performance recorder. This feature has become a favorite for owners who take their car to the track, allowing them to improve their skill while capturing the excitement on video. Now let's talk about efficiency. Traditionally, supercars are not known for being efficient, but Chevrolet has managed to bring some practicality to the Corvette. The Stingray and s a t 06 Steel d e l i v e r respectable fuel economy considering the power, but the e-Hybrid r takes t i n g f u r t h r With its electric assist, it not only improves acceleration but also provides better fuel efficiency in city driving. The hybrid system can even operate in all-electric mode for short d i s t a n c e making it more environmentally friendly while still offering that thrilling V8 performance when you want it. วันออฟเดอะบิเกสเรซันเดอะคอเวเตคอนติเนียลทูสแตนด์อัลล์อีสต์อิดวาลูยูโรเปียนคอมเพนติเตอร์จากเฟอร์รารีแลมโบกินีแอนด์แมกกาเรนออฟเอนส์สตาร์ทแอดไพรซ์เซสเวลล์อินทูเดอะซิกฟิกเกอร์เดอะคอเวเตออนเดอะอัลเทอร์แฮนออฟเฟอร์ซิมิล่าร์หรือ even เบเตอร์เพอร์ฟอร์แมนส์แอดเอฟรักชันออฟเดอะไพรซ์เดอะสองพันยี่สิบห้าคอเวเตสติงเกรสสตาร์ทแอดเอไพรซ์พอยด์แอดแม็กอิดเอ็กซ์เซสซิเบิลทูฟาร์มอลพีเพิล วัยอีเวนเดอร์ไฮเพอร์ฟอร์แมนซ์ซัทสูงหกแอนด์อิเรโมเดลอันเดอร์คัทได้ยุโรปเปียนไรเวลบายเทนออร์อีเวนหุนเรทออฟทูซานออฟดอลลาร์ดิสแฮสอเวย์บีนพาร์ตออฟเดอะคอเวทส์แอพเปล่ซูเปอร์คาร์เพอร์ฟอร์แมนซ์ without เดอะซูเปอร์คาร์ไพร์แท็กเดอะสองพันยี่สิบห้าคอเวเตอีสมอดเอนจัสนัมเบอร์แอนด์สเปคอิทริปเรซเอนท์เพชชันเฮอริเทจแอนด์อีวิวเลชันดิสอีสเอคาร์ที่แครรีดิกเกตออฟฮิสตรีไว่พุชชิ่งอินทูเดอะฟิวเจอร เวลเตอร์ยูเอฟันออฟคลาสสิกมาเซอร์คาร์โมเดิลสปอร์ตคาร์ออคัตติ้งเอทไฮบริดเดอะคอเวเตอร์ไลอัพแฮสซัมมิ่งฟอร์เอเวอรี่วันไดรฟ์วิ่งเอคอเวเตอร์แฮสออเวอร์บีนอัพเบลิโมชันเดอะรอออฟเดอะวีแปดเดอะรัชออฟแอคเซลเลอเรชันเดอะฟิลออฟเดอะสเตริงในยูแฮนดิสอาร์เอ็กเพรียนท์ที่แคนบีอธเพลนออนเปเปอร์เดอะสองพันยี่สิบห้าโมเดลแคปเจอร์ดัตเมจิกแอนด์อัมพลิฟายอิดวิดนิวเทคโนโลยีนิวเพอร์ฟอร์แมนต์แอนด์นิวโพสิบิลิตี้ It's not just a car; it's an event every time you d r i v e it. Imagine p o w l i n g up to a stoplight in the area, the electric motor silently ready to unleash instant torque. Or sitting at the track in AS a 06, hearing the flat-plane crank b e s c r e a m as you push it to the redline. Or simply cruising in a Stingray, turning heads with its s c u t e d design and u n m i r s t a l e presence. That's what makes the c o v e t t e so special. It adapt to different personality while always staying true to its core identity. Chevrolet has also expanded customization o p t i o n in 2025, allowing o w n e r to build a Corvette that truly r e f l e c t their style. From interior trim and exterior color to performance packages and carbon fiber a c c e n t the level of personalization is higher than ever. No two c o r v e t t e have to be the same, and that makes each one unique to its driver. Looking at the future, the 2025 Corvette is also a sign of where Chevrolet is headed as a brand. By blending internal combustion power with electrification, by combining luxury with raw performance, and by keeping the car relatively attainable, Chevrolet is showing the world that the Corvette is not just a relic of the past, but a pioneer for the future. In the automotive world, very few c a r achieve true icon status. The Corvette is one of them, and the 2025 model proves that it's not going anywhere. It's e f o l w i n g it's adapting, and it's ready to take on the challenge of a changing industry. The question many people ask is whether the Corvette can compete with the likes of Ferrari, Porsche, or Lamborghini. The answer is simple: Yes. On performance, on design, and on innovation, the Corvette stands tall. แอนด์เว้นยูแฟคเตอร์อินไพร์เดอร์คอมเพเตดีเอสเอ็นจัสคอมเพเตดอิดออฟเอนด์บีเดอร์คองเพติชันเอาไรทัสไวน์เอ็นทูเซียส์รอบเดอร์เวิลด์เรสเปกอิดแอนด์ไวย์เดอร์คอมเพเตดรีเมนเอซิมโบลออฟเพอร์ฟอร์แมนซ์ดันไรเดอร์สองพันยี่สิบห้าเชฟโรเลตคอมเพเตดอิดเอเซเลเรชันออฟเอเวอร์รี่ทิ่งแดทเมกไดรฟ์วิ่งเอ็กซิติงอิดส์อับ out สปีดพาวเวอร์บิวตี้แอนด์เทคโนโลยีบัดอิดส์อัลส์ออฟ about อัคเซสซิบิลิตี้แอนด์แพชชั่น เวลเตอร์ย so e ูชาร์ซิงแล็บไทม์เอนจอยน์วีดเอนไรต์ออสมิลี่แอดมิริงเอพีซ์ออฟออโตมอติวฟิสต์รีโบร์อินทูเดอะโมเดิร์นเอดเดอะคอเวเตเดลิฟเวอร์โซว์วัตดูยูติงเอเบลเดอะสองพันยี่สิบห้าคอเวเตดูยูพรีเฟร์เดอะรอพาวเวอร์ออฟเดอะสติงเกรดเดอะทรัคโดเมนแนนออฟเดอะซัทศูนย์หกออเดอร์อิเล็กทริฟายฟิวเจอร์ออฟเดอะอีเรต์เลตวัตโนอินเดอะคอมเมนต์เบลโล่เบย์คอสเฮอร์ออนคาร์ไรต์วีวอนทูเฮอร์ยูโท Make sure to subscribe to the channel for more deep dive into the latest car review and automotive news. Hit that like button if you enjoy this look at the 2025 Corvette and share this video with fellow car l o v e r t h e r e s a lot m o r e coming your way and you won't want to miss it. Thanks for watching car d r i v e and we'll see you in the next video. The 2025 Chevrolet Corvette has arrived and is t c h a k k i n g the world of s p o r t car like never before. This i S N Just A Car. It's a symbol of power, passion, and pure adrenaline. a t f i r s t glance. The Corvette grabs your attention instantly. The front is sharp and aggressive. The headlights are slim and futuristic. And every single curve of the body is built for speed. It looks like a car ready to fly even while standing still. The design blends American muscle with supercar DNA, and the result is breathtaking. Now let's talk power. The heart of the c o v e t e is still the legendary V8, but in 2025 it's stronger, faster, and smarter. This machine pumps out insane horsepower, launching from 0 to 60 in under 3 seconds. And here's the twist: Chevrolet has also added advanced hybrid technology, which gives you extra torque and better efficiency without taking away the r o t h r i l l Imagine a supercar that roars with muscle, butting with modern technology. t o s c the 2,25 0 Corvette inside the Corvette f e e l like you s t e p into the cockpit of a jet. The d r i v e r s e a t h u k s you tight. The steering wheel feels h a r p and responsive, and the massive digital display g i v e you everything you need right at your fingertips. You get premium leather, carbon fiber trim, and customizable driving modes that let you decide whether you want comfort. สปอร์ตออฟฟูบลอนด์แฟร์เพอร์ฟอร์แมนซ์อิทส์ลักชัวรี่เพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์อินโนเวชันออฟฟิลด์ทุกเอเตอร์เดอะคอมเวเตอร์อิทส์ not just about สป sure ีดอิทส์ about คอนโทรลแมกเนติกไรด์คอนโทรลแอนด์อัพเกรดสูสเซพชันซิสเต็มแอนด์แอดวานซ์แอโรดินามิกเมคช่วยอยู่ on every คอร์เนอร์แอนด์ every สเปรดโรดพุชเดอะทอเทลแอนด์เดอะเอ็กซ์เฮาส์โกรทเทน into a สปรีมดัตเมคเอทเทนบริเวลยูโก อิสเดอร์ไคลออฟซาวด์ดัตเมกยูฮาร์เรสบีฟอร์ยูสปีโดมิเตอร์อีเวนดัสเชฟโรเลตแฮตเอนโฟกัสเทนอัพบอลเซฟตี้อีเตอร์ยูเก็ตอะดัพตีฟครูซคอนโทรลเลนกีฟแอซิสคอลิชันอะเรต์แอนด์อีเวนเอสามร้อยหกสิบดีกรีคัมเมร่าซิสเต็มดิสมีนยูแคนเอ็นจอยเดอะทริลออฟดราฟวิ่งไวส์ติลฟีลิ่งโปรเทกเต็ดแอดอลทามออนเดอะแทร็กเดอะคอมเมเตอร์พรอเวสไวท์อิสคอลอเมริกาซูเปอร์คาร์ออนเดอะไฮเวย์ It's a luxury cruiser that feels effortless, and in the city, it turns every single head that sees it pass by. This car is more than transportation; it's an experience. The 2025 Corvette shows us what happens when tradition meets the future. It keeps the spirit of the classic muscle Corvette alive while bringing in futuristic tech and design. It's bold, it's beautiful, and it's built for d r i v e r who want more than just a ride. so if you're looking for the ultimate combination of speed, luxury, and innovation, the 2025 Chevrolet Corvette is the car you've been waiting for. This